หน่องปลื้มจิตไปหาวิภาวีถึงขอบสนาม แต่ทำไมโฟกัสกางเกงที่ใส่ไปเชียร์ ภูมิใจแทนจริงๆ นี่แหละของแท้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับในวันที่ 28 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ การแข่งขัน kovo วีลีกเกาหลี 2023 ถึง 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรก ฮุนไดฮิลสเตทต้นสังกัดของสองวิภาวีสีทอง ลงสนามพบกับพิงค์สไปเดอร์ ที่นำมาโดยคิมยอนคยองซูเปอร์สตาร์วงการลูกยางเกาหลีใต้ ทั้งนี้ kovo วีลีกเกาหลี 2023 ถึง 2024 รอบชิงชนะเลิศ จะแข่งขันกันแบบชนะ 3 ใน 5 ถ้าได้ทีมชนะแล้วไม่ต้องแข่งจนจบ ผลปรากฏว่าฮุนไดค่ะสามารถทำได้ดีกว่านะคะ ที่โดนนำไปก่อน 2 เซตไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แซงเอาชนะไปได้ 3-2 เซตด้วยคะแนน 18-25 14-25 25-20 25-20 และ 16-14 ทั้งนี้นะคะที่แอดได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ โดยเกมดังกล่าวค่ะ ก็ปรากฏภาพในโซเชียลว่าหน่องปลื้มจิตร์และกิ๊ฟวิลาวัลย์ได้เข้าร่วมชมเกมในนัดนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนักตบรุ่นน้อง ซึ่งในอินสตาแกรมของปลื้มจิตเองก็ได้โพสต์คลิปบรรยากาศพร้อมแท็กหาวิภาวีด้วย และที่ทำเอาฮือฮามากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็คือกางเกงที่หน่องปลื้มจิตใส่ค่ะ นั่นก็คือกางเกงช้างที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั่นเอง แถมปลื้มจิตนะคะก็ยังลงในสตอรี่พร้อมกับบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของแท้ค่ะ งานนี้เรียกว่ากางเกงช้างนะคะ ไปไกลถึงต่างชาติแล้วทีเดียวค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ไม่เพียงแต่ปลื้มจิตเผยภาพบรรยากาศที่ไปให้กำลังใจสองวิภาวี แต่ยังมีดัตตี้ค่ะได้เดินเข้ามาหาพร้อมยกมือไหว้แบบไทยๆ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งโมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ สำหรับโปรแกรมในนัดที่เหลือนะคะอีก 4 นัดค่ะ แต่ถ้าชนะ 3 นัดก่อนก็ไม่ต้องแข่งถึง 5 นัดค่ะ วันที่ 30 มีนาคม 2567 นะคะ เวลา 11:50 น. 1 เมษายน 2567 เวลา 17 น.วันที่ 3 เมษายน เวลา 17 น.และวันที่ 5 เมษายน 17 น.และสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมปลื้มจิตถึงมาโผล่ที่เกาหลีได้นะคะ ทั้งๆที่เพิ่งจะเห็นแข่งอยู่ที่ลีกเวียดนาม แต่ความจริงแล้วนะคะ ลีกเวียดนามค่ะ แข่งแค่ลีกแรกเท่านั้นนะคะ ปลื้มจิตจึงได้เดินทางมาที่เกาหลีเพื่อมาให้กำลังใจวิภาวีค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ในนัดที่เหลือฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สองวิภาวีกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ